ข้าเป็นสิงโต ข้าอยากกินหมูอ้วน ขอข้ากินเจ้าหน่อยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ ข้ากินอิ่มจนเจ็บคอแล้ว พอก่อนนะ เอออยากกินอีกเหรอ สาธุเนี่ยสาธุ สาธุ เอ๊ะเล่นน้ำลายเนี่ย โอ้ยพอแล้วนะ สิงเตอร์เมื่อยแล้วเนาะ พอก่อนนะ